ก็นั่งสมาธิ เจริญสติ ฟังเสียง ฝนตก เสียงสวดมนต์เสียง ฝนตก ปลำปลำปลำ เป็นกรรมฐาน เอาเสียงเป็นกรรมฐาน มันจะสงบจิตสงบใจได้เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ ในเสียงนี้มันก็ ไม่มีความหมายไม่มี รูปร่างไม่มีสวดทรงไม่มี ความคิดอะไร สัญญามันก็ ไม่จำว่ามันคืออะไร เพราะว่ามันไม่มีความแตกต่าง เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เมื่อกระทบ มันก็ต้องมีเสียงดัง ขึ้นมา แต่เสียงมันก็ ไม่น่าสนใจอะไร มันก็เลยเป็นสักแต่ว่า สักแต่ว่าเสียง สักแต่ว่าเสียงที่ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีหน้าที่แสดง แล้วก็จบไป มีหน้าที่แสดงตัวของมัน ซึ่งเราก็ปฏิเสธการแสดงตัวของมันไม่ได้ เมื่อมันมีเหตุปัจจัย มีสิ่งรองรับ มันก็ต้องกระทบ ถ้ามันตกอยู่ในอากาศมันคงไม่ดัง แต่ว่ามันตกใส่ วัสดุ เป็นสังกะสีอย่างเงี้ย นะมันก็ทำให้เกิดเสียง ในเมื่อหูของเรามันมี นะหูก็ต้องมีหน้าที่ได้ยิน วิญญาณก็ต้องเข้าไปรับรู้นั่นแหละ นะ คือเราปฏิเสธอะไรไม่ได้สักอย่างเลย นะมันเป็นธรรมชาติ เห็นแต่ว่า มันธรรมชาติมันทำงานนะ เราหมดโอกาสไปแทรกแซง นะก็ปล่อยให้หูมันได้ยินไป นะถ้าเราแทรกแซงเราก็จะรำคาญว่า โอ้เสียงฝนดังยังเลย นะฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย นะแล้วก็ หนวกหู เราก็หาสำลีมาอุดหู นี่แสดงว่า เราไปยุ่งกับเสียงหรือว่าเสียงมายุ่งกับเรา นะ เราไปยุ่งกับเสียง เสียงเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว นะใจเรานี่ ไม่อยากให้มันเกิด ไม่อยากให้มันเกิดเสียง ว่าไม่อยากนั่นแหละ นะเราก็เลยไปยุ่ง นะไปยุ่งก็ไปแก้ไข นะแก้ไขข้างนอกไม่ได้ก็มาแก้ไขตัวเอง นะโดยเอาอะไรมาอุดหูไว้ นะเพื่อที่จะ ไม่ให้มันได้ยินอย่างเงี้ย มันอาจจะแก้ได้ชั่วครู่ชั่วคราว ไม่ได้ยินก็เลยไม่ได้ยินอย่างอื่นไปด้วย นะ สิ่งที่มันดีก็มี แต่เราก็ไม่ได้ยิน เพราะเราอุดหู นะแก้ปัญหาผิด นะสิ่งที่ดีก็เลยไม่ได้รับไป ที่จริงถ้าเราปล่อยอย่างเป็นธรรมชาติ เราไม่ต้องไปแก้ไข นะเพียงแค่ทำใจให้ยอมรับ แล้วก็ไม่ต้านมันไว้ไม่แบกมันไว้ ปล่อยให้มันแสดง ของมันอยู่อย่างนั้น ใจก็ไม่ไปรับไปแบก มันก็ปล่อย ให้มันว่างไปเลย นะให้มัน หล่นมาทะลุใจเราไปเลย ใจก็ไม่ได้ไปยึดเสียง นะว่าเสียงนี้มา ทำให้เรา รำคาญ เสียงนี้มาทำร้ายเราเสียงนี้ ทำให้เราไม่สงบวุ่นวาย แต่ถ้าเราไม่ยึดเสียงเสียงก็ผ่านไปด้วยดี มันเหมือนกับใจมันบ่องใจมันว่างใจมัน ไม่มีพื้นที่ ที่จะ ยึดเสียงเอาไว้ เสียงก็ทะลุผ่านไป ทะลุผ่านความว่าง ว่างของใจ ใจถ้ามันไม่มีส่วนยึดไม่มีอัตตานะ มัน จะเป็นภาวะที่มันว่าง นะเหมือนกับกระชอนนะ ที่ว่าน้ำลงไปแล้วมันทะลุผ่านไปหมด นะ ผ่านรูกระชอนไปหมดไม่เก็บน้ำไว้สักหยด ใจก็เหมือนกันนะ ถ้าเราใจมันว่างใจมันมี บ่องใจมัน มีรูมันว่างอ่ะ ปราศจากกักน้ำเอาไว้ นะ มันน้ำมันก็แค่ผ่านใจแค่นั้นเอง เหมือน ทุกสิ่งเสียงมันก็แค่ผ่านใจไปแล้วก็ทะลุไป นะไปในที่ของมัน เหมือนน้ำที่ผ่านกระชอนไป แล้วก็ตกลงไปในที่ของมัน กระชอนก็ไม่ต้องไปเก็บน้ำ ให้มันมีน้ำหนัก นะ หรือว่าทำให้ กระชอนต้องเปียกอะไร ผ่านมาแล้วก็แค่ผ่านไปเป็นแค่ ตัวผ่าน ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าทำใจให้ว่างจากตัวตน ว่างจากอัตตาว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ใจนี้ก็จะเป็นแค่ภาชนะ เป็นทางผ่านของอารมณ์แค่นั้นเอง จะเป็นรูปอารมณ์หรือเป็น อารมณ์ทาง นามก็ได้รูปก็ได้ เป็นสิ่งที่ วิ่งผ่านใจ แล้วก็โผล่ไปอีกด้านหนึ่ง ใจที่ไม่ได้กักเก็บอารมณ์ แสดงว่าใจเราว่าง ใจเราไม่ยึดมั่น ใจเราไม่ยึดเอาอะไรเลย เป็นแค่ เครื่องมือในการรู้ ว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วปล่อยมันผ่านไป ไม่เกี่ยวข้องไม่อะไร ไม่โหยหา เนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีการยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอัตตา อัตตานี่เป็นฐานของกิเลส สังเกตปูกิเลสมันกิเลสแปลว่าอะไร กิเลสแปลว่าเครื่อง เศร้าหมองใจ คือมันเป็นภาวะใจที่มันเศร้าหมอง มันเศร้าหมองขึ้นมาได้เนี่ยเพราะมันมีกิเลส ที่จริงกิเลสไม่มีตัวไม่มีตนหรอก มันเป็น สิ่งที่ ปรากฏขึ้นมาเหมือนเมฆอ่ะ ไม่มีตัวมีตนอะไรสาระอะไรหรอก เป็นเครื่องเศร้าหมองของใจอ่ะ ใจนี่มันจะเศร้าหมองได้ นะมันต้อง ตั้งอยู่บนความมีตัวมีตน ว่าสิ่งนั้นเป็นเราเป็นสิ่งนี้เป็นของของเราเป็นตัวเป็นตนของเราอย่างเงี้ย ใจมัน พอมีอัตตาปุ๊บมันก็ปั้นกิเลสขึ้นมา กิเลสเกิดจากการปรุงแต่ง ตัวตนนั่นแหละ เอาตัวตนมาปรุงแต่งซ้อนเข้าไป ไม่ได้ตามตัวตนไม่ได้ตามใจ ก็กลายเป็นกิเลส กิเลสจึงเหมือนกับว่ามันไม่มีตัวตนอะไรแท้จริงมันเป็นอาการหรือเป็น สภาวะ สภาวะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตัวตนน่ะ ฉะนั้นมันจึงไม่มี ไปโทษอะไรมันเลยนะมันไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะกิเลสเนี่ย ไอ้ตัวที่รู้เรื่องเนี่ยคือตัวตนน่ะ ไอ้ที่เรายึดตรงนั้นแหละ มันถึง เป็นอารมณ์โกรธขึ้นมา เป็นอารมณ์หงุดหงิดขึ้นมาเป็นอารมณ์เสียใจน้อยใจ อารมณ์เบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ย มันสร้างมาจากตัวตนของเรานะ ดูดีๆ ใจของเรามีตัวมีตน ว่าเป็นเรา ว่าเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรานะ อารมณ์มันมาทีหลังนะ ถูกบิ้วขึ้นมาจาก ตัวตนนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นกิเลสนี่จึง ตั้งอยู่บนฐานของตัวตน ถ้าเรารู้เท่าทัน ถ้าเราเห็นว่านี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา หรือว่าคลายความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาลงไปนะ กิเลสเกิดขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าฐานอัตตาตัวตนนี้เป็นฐานของกิเลส แต่เรารู้เท่ารู้ทันที่ความมีเรามีตัวเป็นตน เขาถึงบอกถ้าแก้ที่ตัวตนได้อย่างเดียวนั่นแหละ ละสักกายทิฏฐิ เห็นผิดว่าเป็นตัวเป็นตนนั่นแหละ กิเลสอย่างอื่นไม่มีสิทธิ์ ที่จะเกิดขึ้นได้ในใจของเราเลย เพราะคำว่ากิเลสคือมันไม่มีตัวตนหรอกมันเป็นอารมณ์มันเป็นของที่ อาการของมันน่ะ คือมันไม่ใช่เชื้อโรคแต่ว่ามันเป็น อาการของโรค เขาจึงเรียกว่ากิเลส ตัวที่เป็นเชื้อโรคจริงๆคือตัวตน พอจะนึกออกก็ได้ไหม พอมันมีตัวตนก็คือเชื้อโรคนั่นแหละ ได้ เข้าไป ในใจของเราละ เชื้อโรคก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อาการของโรคทั้งหลาย ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ อาเจียนเวียนศีรษะ นี่คือกิเลส ใครไปเราก็หลงไปฆ่าอาการของมัน อาการเวียนหัวอาการ ปวดหัวปวดอะไรเงี้ยมันเป็นอาการทั้งหมดอะ ที่เขาเรียกว่ากิเลสเนี่ยกิเลสมันจึงเหมือนกับไม่มีตัวตนอะไรเลย เป็นของอาการของเชื้อโรค หรืออาการของโรคนั้น ตัวโรคจริงๆคือ ตัวอัตตา พอจะนึกออกไหม ตัวที่มันเป็นเราเนี่ย มันเป็นเชื้อโรคใหญ่ ถ้าไม่มีตัวที่มันเป็นตัวเราหรือเรานี่นะ อาการของโรคจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเชื้อโรคนี่มันจะป่วยไหมล่ะ นะ ไม่มีเชื้อโควิดไม่มีตัวที่มันเป็น ตัวแพร่เชื้อนะ อาการโควิดมันจะเกิดขึ้นได้ไหมที่มันเป็นไข้ ตัวร้อน นะจามอะไรอย่างเงี้ย ปวดเนื้อปวดตัวนี่มันจะมีไหม มาลองคิดดู งั้นหัวโจกมันก็คือตัวอัตตาอย่างเดียว ที่เห็นว่าเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา มุ่งมาที่ตัวนี้ตัวเดียวเลย กิเลสทั้งหลายทั้งปวงนะ ไม่ต้องไปดูมันเป็นอาการเราจะไปหลงฆ่ามันไปทำลายมันเอาไม่ได้หรอก นะเราต้องมาจับตัวแม่มัน นะตัวที่มันเป็นที่ตั้งของกิเลสทั้งหมดเนี่ย นะก็คืออัตตา ตัวตนอย่างเดียวเลย นะต้องถามมาสิตรงไหนเป็นเรา ตรงไหนเป็นของของเราตรงไหนเป็นตัวตนของเรา นะถ้ามันจี้เข้ามาตรงนี้นะ ถ้ามันคลายได้นะ อาการหายหมดละ อาการกิเลสทั้งหลายหายหมด มันจะรักษาได้ตรงจุดเลยนะ รักษาตรงจุดตรงเป้า ใช้ยาไม่มากหรอก แต่ถ้ามันรู้ วินิจฉัยแล้วว่า กูเห็นมึงแล้ว ไอ้เจ้าตัวตนใช่ไหม กูเห็นมึงแล้ว เนี่ย ที่มึงเข้าใจผิดว่าเป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเราเนี่ย มึงเห็นผิดอยู่ จับมึงได้ละจับมึงได้คาหนังคาเขาแล้ว นะ แล้วกิเลสมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง นะเราจับแม่มันได้แล้วลูกมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก นะกิเลสทั้งหลายเป็นลูก ตัวแม่คือตัวตน มีความเห็นผิดว่าเป็นเราเป็นของของเราตัวตนของเรา อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะถ้าเราเข้าใจหลักเข้าใจรากเหง้าของมันแล้วเนี่ย กิเลสมันเกิดมาจากไหนหน้าตาเป็นยังไง นะรูปร่างมันเป็นยังไงนะ ไม่มีรูปร่างหน้าตาอะไรนะ เราจะรู้ว่ากิเลสมันเกิดจาก อัตตาตัวเดียวเลย ทีนี้เราก็มุ่งมาละอัตตาเนี่ย อัตตาตัวตนเนี่ยมันเกิดขึ้นมา ได้อย่างไร อัตตาคือเข้าไปยึดในขันธ์ห้าว่าเป็นเรา เราอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าอยู่ในเรา ขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนของเรา ก็มาดูนะดูที่ขันธ์ห้านี่แหละ เวลามันจะยึดมันไม่ไปยึดอันอื่นๆนะ การยึดมั่นถือมั่นเนี่ย อุปทานนขันธ์ พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ เป็นตัวแห่งทุกข์ทั้งหมด ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลที่พระพุทธเจ้าบอกว่าโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ว่าโดยย่อแล้วก็คือสรุปย่อลงมาทั้งหมดทุกข์ทั้งหมดเนี่ย คืออุปทานขันธ์ ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ ทั้งหมดนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นรูปูปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูป เวทนูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโต ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร วิญญาณุปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณ เห็นไหมพระพุทธเจ้าสรุปให้ อย่างดีแล้ว นะว่าโดยย่อ คือ เข้ามาหาหลักมันเลยเข้ามาหาตัวพิเศษตัวตนเลย นะคือการยึดมั่นถือมั่น ในอุปทานในขันธ์ห้า มันคือตัวทุกข์เลย ถ้าเราคลายความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าได้ ก็เท่ากับ หมดทุกข์นั่นแหละ นะหมดทุกข์ใน อย่างสิ้นเชิงเลย ทุกข์ในขันธ์มันมีของมันขันธ์ห้ามันเป็นตัวทุกข์อยู่แล้ว แต่การไปยึดมั่นถือมั่นก็ทุกข์ซ้อนทุกข์ double ทุกข์ นะเราจึงละที่ตัว ยึดตัวหลังเนี่ย นะมันจะได้พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง โดยที่ว่าเห็นขันธ์ห้านั้นเป็นตัวทุกข์ของมันอยู่แล้วแต่เราไม่ไปยึดมันเพราะมันเกิดมันดับ เพราะมันไม่ใช่เราขันธ์ห้าไม่ใช่เรา นะเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ไม่ได้อยู่เป็นเรา นะ ให้อุปมาท่านอุปมาเหมือนว่า เต่าตัวหนึ่งมัน ลงไปในน้ำไปว่ายน้ำเล่น เต่าก็ขึ้นมาจากน้ำนะเต่าก็ขึ้นมาจากน้ำ ก็เหลียวไปมองน้ำว่า น้ำก็ไม่ใช่เรา เราก็ไม่ได้ ใช่น้ำ น้ำก็ไม่ได้อยู่ในเราเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในน้ำนะเต่าเห็นน้ำคิดได้ เต่า ตัวเนี้ยเต่าฉลาด เต่านักปราชญ์ นะขึ้นมาจากน้ำออกจากน้ำแล้ว เห็นว่าน้ำไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่น้ำ น้ำก็ไม่ได้อยู่ในเราเราก็ไม่ได้อยู่เป็นน้ำ เนี่ยเขาเรียกว่า ออกจากอุปทานขันธ์20สักกายทิฏฐิ20อ่ะ ขันธ์ทั้งขันธ์มันมีห้าขันธ์ใช่ไหม แล้วก็ออกจากความเป็นเรา เราไปอยู่ในน้ำน้ำไม่ได้อยู่ในเราเราไม่ได้เป็นน้ำน้ำก็ไม่ได้เป็นเรา สี่อย่างเนี้ย4 5 20เขาเรียกว่าสักกายทิฏฐิ20ทันไหม เต่าออกจาก20ประการนี้ได้ ในความเป็นขันธ์ มองเห็นแยกออกจากกัน แยกตัวออกจาก น้ำ ก็ออกมาเป็นผู้เห็นอย่างเงี้ย เห็นน้ำเป็นน้ำ เห็นตัวเป็นตัว แล้วก็ไม่ได้ยุ่งกันด้วย ระหว่างตัวกับน้ำ ต่างคนต่างอยู่ อย่างเงี้ย อันนี้แหละเขาเรียกว่า ออกจากอุปทานขันธ์ ถ้าออกได้ ก็หมดทุกข์เลย ออกจากอุปทานขันธ์ได้ตัวเดียวแค่นั้นแหละ จบกิจ นะจบกิจที่จะทำเลย กิจที่จะทำไม่มีที่สิ่งที่ต้องทำอีกแล้ว นะเรียนอยู่แค่นี้ ไม่ได้เรียนอะไรมากเรียนขันธ์ห้าแล้วก็ออกจากขันธ์ห้าให้ได้ ก็จบกิจแล้ว ในพระพุทธศาสนามีกิจอยู่แค่นี้ ออกจากความเป็นตัวเป็นตนออกจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน มันก็ไม่มีเราไม่มีของของเราไม่มีตัวตนของเรา เป็นสักแต่ว่าธาตุสักแต่ว่าขันธ์ตามเหตุตามปัจจัย วางใจได้อย่างนี้ก็จบแล้วจะเอาอะไรอีก นะ จบกิจ ไม่ไปแสวงหาขันธ์เกิดอีกแล้วเขาเรียกว่าดับขันธ์ พระพุทธเจ้าเรียกว่าดับขันธ์ดับขันธ์ปรินิพพาน มันดับขันธ์มันดับอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ยึดขันธ์เขาจึงเรียกว่าดับขันธ์ ขันธ์มันมีอยู่แต่เราไม่ยึดมัน เห็นตามความเป็นจริงรู้ตามความเป็นจริง ดับขันธ์ปรินิพพานไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว สิ้นอาสวะ ในชาตินี้เลย นะ ไม่ใช่ตายนะตายเนี่ยต้องกลับไปเกิดอีกถ้าดับขันธ์แล้วก็ วางขันธ์ลงได้แล้ว นะ วางความยึดมั่นถือมั่นในมันให้ได้ในชาตินี้ เราก็ลองไปลองทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะ เราต้องเห็นมันก่อนทุกตัวแหละ ไปทำความรู้จัก รู้จำแล้วบอกให้แล้ว รูปเป็นยังไง เวทนาเป็นยังไงสัญญาเป็นยังไงสังขารเป็นยังไงวิญญาณเป็นยังไง ฟังทุกวันอยู่แล้ว ทีนี้มันหน้าที่ของเราก็ต้องไปทำความรู้จักมันทุกตัวนั่นแหละ หน้าตามันเป็นยังไงรูปเป็นยังไงเวทนายังไงสัญญายังไงสังขารยังไงวิญญาณยังไง นะแล้วก็ไปรู้แจ้งเหตุจริงในความสัมพันธ์ของมันทุกๆตัวเหมือนกัน มันทำงานส่งต่อกันยังไง ต้องไปแจ้ง ในการขบวนการของมันอีกเห็นชัดๆว่ามันส่งต่อกันยังไงส่งไม้กันยังไง มันเอาไปใช้กันยังไง เราก็เห็นชัดๆลงไปอีกว่าแต่ละขันธ์เนี่ยมันเกิดมันดับยังไง ในขันธ์ห้าเนี่ย เราเห็นจะชัดว่ามันตัวทุกข์มันเป็นทุกข์ยังไงที่ว่าทุกข์ในขันธ์เนี่ย อุปทานเป็นยังไงตัวทุกข์มันทุกข์ยังไง แจ้งในขันธ์แจ้งในทุกข์เพราะว่าขันธ์นี่เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ นะเราออกจาก ความที่จะวางมันได้ยังไงดับขันธ์นะดับยังไง ไอ้ต้องเข้าใจทุก ขบวนการของขันธ์ห้าเนี่ยเขาเรียกว่ารอบรู้ในกองแห่งสังขาร เพราะสังขารนี่คือขันธ์ห้าขันธ์ห้าคือสังขาร มันคือการปรุงแต่งของสิ่งมีชีวิต ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเรารอบรู้อย่างที่พูดมานี่ นะเราก็ออกจากมันได้ รู้จักมันก็เรียกรู้จำแล้วก็ไปรู้จัก นะแล้วก็ไปรู้แจ้ง นะรู้แจ้งในขันธ์ทั้งหมดแล้วก็วางขันธ์ลงเขาเรียกว่าดับขันธ์ปรินิพพาน อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรา นะแคบเข้ามาแคบเข้ามาแคบเข้ามาอยู่แค่ตรงนี้ นั่นเราไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย นะรู้แจ้งรู้จริงในขันธ์ห้า ให้ชัดแจ้ง ในทุกขบวนการทุก หน้าตาทุกตัวตนที่มันแสดงที่มันหลอก นะที่เราหลงไปอะนะจะต้องทันรู้เท่ารู้ทัน แล้วก็มีปัญญาประกอบแทงตลอด ทุกสายทุกตัวเลย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เรียกรู้แจ้งแทงตลอดมันตลอด ในความเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ใช่เราไปอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้ามาอยู่ในเรา นะไม่มีเป็นสภาวะ ตามธรรมชาติเท่านั้น นะต้องแจ้งตัวนี้นะ ถึงจะวาง มันได้ ละนี้ก็ให้ ข้อคิดข้อธรรม ไปสังเกตสังกา ให้เกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในขันธ์ห้าของตัวเอง นะเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานเพื่อจะดับขันธ์ปรินิพพาน ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านทุกคนเทอญ